ครับ ความเปลี่ยนแปลง ใหญ่แล้ว ครับ ใหญ่แล้วกล้วย สามเดือน เบิ่งครับเบิ่งออกลูกแล้ว กำลังออกลูกก็ดอ จักสิมีหวีหรือบ่ ต้นนี้ใหญ่สมบูรณ์ แข็งแรง เป็นสาวแล้วนี่ สุมันยังน้อยๆอยู่ บ่ทันได้ขึ้นเลย ต้องตัดหญ้าออก อันนี้ใหญ่งามแล้ว ครับ เกษตรน้องใหม่ เกษตรน้องใหม่ปลูกกล้วย จักสิเป็นปีหรือบ่เป็นครับ <laughs> ครับส่ำนี้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์นำแหน่